สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้กำลังชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วอยู่เนาะจ้า อ่า ช่องนี้คือช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้า เฮ็ดคลิปทำคลิปเนาะจ้า อ่า เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูแชร์ประสบการณ์เนาะจ้า หมูป่าลูกผสมเนาะจ้า สายพันธุ์ที่ป้าแอ๋วเลี้ยง ในคลิปนี้เนาะป้าแอ๋วจะมา อ่า เว้าคุยสู่พี่น้องฟัง วิธีง่ายๆเนาะจ้า ในการเลี้ยงหมูให้มีความเชื่องเนาะ อ่า บ่ว่าสิเป็นหมูไอ้สายพันธุ์ใด เราก็เลี้ยงให้มันเชื่องได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าแอ๋วจะมาเว้าแนะแนว อ่า วิธีเลี้ยงเนาะจ้ะ การเลี้ยงหมูให้มีความเชื่องเนาะจ้ะ มันจะเป็นผลดีกับคนเลี้ยงหมูคือเราเนาะ เวลาที่ว่า อ่า หมูคลอดลูก หรือว่าหมูเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายเนาะ เราก็คนเลี้ยงหมูนี่ก็เข้าไปดูแลเบิ่งแยงเพิ่นได้ง่ายเนาะ ถ้าหมูมีความเชื่องนั่นนะ บัดนี้วิธีเลี้ยงหมูให้เชื่องนี่ ที่ป้าแอ๋วสิมาเว้าคุยสู่พี่น้องฟังนี่ก็เป็นการไอ้เลี้ยงหมูของป้าเนาะ วิธีเลี้ยงหมูของป้าให้มันเชื่องเนาะ เพราะว่าหมูอยู่ฟาร์มป้านี่หั้นมีความเชื่องดีเนาะจ้ะ บ่ดุเนาะ ลูกค้าเพิ่นแวะเวียนมาเล่นมาเบิ่งมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือว่ามาเบิ่งหมูเนาะจ้ะ อ่า หมูแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทุกตัวนี่ อั่น สามารถจับได้ลูบหัวได้เนาะจ้ะ เพิ่นบ่ดุร้ายเนาะ เพิ่นมีความเชื่องบ่ตื่นกลัวคนนั่นนะ การเริ่มต้นเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ เราก็ต้องไปรับหมูนั่นมาจากที่อื่นเนาะจ้ะ มาลงฟาร์มมาลงคอกของเราเนาะ บัดนี้หมูที่เราสิเอามาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ เอามาลงคอกใหม่ มาเจอเราคนเลี้ยงหมูผู้เป็นเจ้าของใหม่นี่ ก็สิมีการตื่นกลัวหวาดระแวงเนาะจ้ะ บ่ทันคุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ บัดนี้เรานั่นผู้เป็นคนเลี้ยงหมูเจ้าของใหม่เนาะ เราก็ต้องแสดงความรู้สึกเนาะจ้ะ สื่อให้หมูนั่นรู้ว่าตัวเราเองนี่บ่ได้มีอันตรายกับเขาเนาะ อ่า ก็คือ อ่า เริ่มแรกที่เอาหมูลงคอกเนาะจ้ะ อ่า อยู่ฟาร์มป้านี่ป้าจะมีการตั้งชื่อให้ บ่ว่าสิเป็นหมูน้อยหรือหมูใหญ่ หมูทุกรุ่นที่ป้ารับมาลงใหม่ลงในคอกเนาะจ้ะ ป้าสิมีการตั้งชื่อให้คือกันกับเราเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขนี่ล่ะจ้ะ บัดนี้การให้อาหาร อ่า ทุกครั้งเนาะจ้ะ ก็จะมีการเอิ้นชื่อเพิ่นเนาะ เวลาเอาอาหารลงให้เพิ่นกิน เอาน้ำให้เพิ่นกิน เอาพืชผักใบเขียว เอาหยังก็ช่างที่เราเอาให้เพิ่นกิน เราก็จะมีการเอิ้นชื่อเพิ่นทุกครั้ง หรือว่าเวลาเราเดินผ่านคอกเพิ่น เราก็จะเอิ้นชื่อเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วกับการสัมผัสเนาะ ลูบหัว ลูบตัว เกาหลัง จับหูจั่งซี้เนาะจ้ะ การสัมผัสนี่มันจะสื่อออกให้สัตว์รู้ว่าเรานั้นมีความรักความห่วงใยเนาะจ้ะ อ่า เขาจะรับรู้ได้เนาะจ้ะว่าเรานี่บ่เป็นอันตรายกับเขา อ่ สัตว์นี่เขาจะรู้ได้เลยว่า อั่น การสัมผัสแบบนี้คือการสัมผัสแบบมีความรักมีความห่วงใยเนาะจ้ะ บัดนี้ความหวาดระแวงเนาะจ้ะ ความตื่นกลัวอันตรายจากเราผู้เป็นเจ้าของใหม่นี่ก็จะเริ่มลดลง แล้วก็จะหายไปจากความรู้สึกของหมูที่เราเอามาเลี้ยงเนาะจ้ะ บัดนี้สำหรับเราคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ เราก็ต้องปฏิบัติ เอ่อ แบบว่า อ่า เดินผ่านหรือว่าให้อาหาร เราก็ต้องมีการเอิ้นชื่อเนาะจ้ะ การสัมผัส การเกาหลัง การลูบหัวเนาะจ้ะ เราก็ต้องปฏิบัติกับหมูที่เราเอามาลงคอกนี่ อั่น บัดนี้หมูที่เราเอามาเลี้ยงนี่ เพิ่นก็จะมีแต่ความไว้เนื้อเชื่อใจเราเนาะจ้ะ เพราะว่าเรานี่บ่เป็นอันตรายกับเพิ่น บัดนี้การได้เว้าคุยกับเพิ่น การได้สัมผัสเพิ่นนี่ หมูก็สิรู้ว่าเราน่ะมีแต่ความรักความห่วงใยเนาะจ้ะ ส่ำนี้หมูที่เราเลี้ยงนี่ก็มีความเชื่องแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ป้าแอ๋วเชื่อว่า อ่า คนเลี้ยงหมูทุกคนเนาะจ้ะ ก็ต้องมีใจรักในอาชีพการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ การฝึกหมูให้เชื่องนี่บ่แม่นเรื่องยากเนาะจ้ะ เพราะว่ามันออกมาจากใจเราอยู่แล้ว สิ่งที่เราแสดงออกกับ อ่า หมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงเนาะจ้ะ การเอิ้นชื่อเพิ่น การให้อาหารเพิ่นทุกครั้งเนาะจ้ะ เราก็มีการ เอ่อ เว้าคุยสัมผัสลูบคลำ อ่า หมูก็จะเชื่องไว้เนื้อเชื่อใจเราเนาะจ้ะ บัดนี้เวลาคลอดลูก เวลาบ่สบาย เราก็เข้าไป เอ่อ ดูแลเพิ่นได้ง่ายเนาะจ้ะ การเฮ็ดให้หมูเชื่องนี่มันเป็นผลดีกับคนเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะป้าแอ๋วก็มาเฮ็ดคลิปเว้าคุยสู่พี่น้องฟัง อ่า สำหรับพี่น้องผู้เลี้ยงหมูมือใหม่หรือว่าพี่ พี่น้องผู้สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูเนาะจ้ะ อ่า ศึกษาไว้เป็นแนวทางก่อนจะลงมือเลี้ยง ก่อนจะลงทุนเลี้ยงเนาะจ้ะ การฝึกหมูให้เชื่องนี่บ่แม่นเรื่องยากเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายมันมาจากใจคนเลี้ยงหมูอยู่แล้วเนาะจ้ะ ท้ายคลิปนี้สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาชมเบิ่งคลิปใหม่เนาะจ้ะ สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมู แล้วก็ถูกใจคลิปที่ป้าแอ๋วเฮ็ดลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมมาเป็น เอฟ ซี ใหม่ของป้าแอ๋วเด้อจ้า กดติดตามแหน่จ้า ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบล ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะ เพราะว่าเวลาป้าแอ๋วเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงในช่อง YouTube เขาจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะจ้า แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นติดตามเบิ่งคลิปนำป้าแอ๋วมาตลอดเนาะจ้ะ ทั้งบ้านเรานำ แล้วก็ทั้งสปป.ลาวนำ แล้วก็พี่น้องคนไทยผู้เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ ติดตามกันมาตลอดเนาะ อ่า คลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกเนาะจ้ะ อ่า ในการเลี้ยงหมูของเรา อยู่ดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองเข้าของทุกคนจ้า โชคดีจ้า สวัสดีจ้า